ยามเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเด้อจ้า ฝนรินหมด นี่สองเกือบถึงสองโมงแล้วจ้าจ้ายังรินอยู่เลยจ้ามื้อนี้ยายบ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกฝนรินอยู่เรือนเฮ็ดกินอีกแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ เข้าโคเข้าป่าจะไปหาหยังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งวิวไปฝนรินมื้อเช้า ตัวนี้ก็บักพร้าวของน้องสาวหน้าเรือนนี่ก็ได้บักพร้าวต้นนี้แหละจ้านี่ดกบ่จ้าดกบ่นี่นี่หน้าเรือนยายไปเฮ็ดกิน ใส่หมกใส่อะไรเฮ็ดหวานเฮ็ดอะไรก็ได้ใส่แกงก็ได้นี่จ้าบรรยากาศสวัสดีจ้าคลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อเจ็ดหยังตาทอง
แกงจืดบักแพงพี่น้อง
เด้อจ้าอืม
สวัสดีครับ
อืมแกงจืดบักแพงเด้อจ้าใส่โครงโครงหมูเด้อจ้าเด้อนี่มื้อนี้หนาวหนาวหนาวเฮ็ดกินเช้าไปเลยหนาวแฮงไปทางไหนไม่ได้
ตำพริกไทย
ยายถือกระสอบอีกแล้วเด้อจ้าเด้อฝนตกมื้อนี้ฝนตกนอนเย็นเย็นมื้อนี้ไปทางไหนบ่ได้เด้นะจ้าน้องไปหาเห็ดกะย่านบ่ออกย่านทะมืนอึบมันหนาวแห้งนำเนาะเฒ่าเนาะ
หนาวตัว
อืมถือกระสอนก็อย่าท่านเบื่อยายเด้อมื้อนี้
อ่าผักซี่แล้วพี่น้อง
เอาผักชีลงไปยายแกงจืดกินแหละแก้หนาวเบิ่งมันสิแก้หนาวได้บ่ล่ะเฒ่า
ได้สดร้อนๆ
<laughs> แกงจืดจะบ่แพงอ้าวตาทองเอาบักพริกไทยเด้อจ้าตาทองฝีมือตาทองคือเก่าฝีมือตาทองเราก็สิเฮ็ดจั่งใดเราสิมักบ่อืมมื้อเฒ่า
สิมักโคกหมูก่อนพี่น้อง
สิมักโครงหมูก่อนนะ
คนใส่นี่
เออใส่รสดีใส่อุ่นใส่หยังใส่ซอส
อุ้ยนาน
<laughs> อ๋อสูตรตาทองใส่ซอสหมักนิดๆอ่า
น้ำ
อ่าตาทองข้างหม้อ
ข้างหม้อไว้มันเดือดก่อน
เฮ็ดแกงจืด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 ซืดซืดแกงจืดใส่มะแพงตาทองเฮ็ดบ่แพงเอาซอยแล้วตาทองซอยแล้วเท้าเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
จ้า
<laughs>
มันแซ่บแซ่บพูดดอก
แกงจืดเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นหมดว่าซั่ว
ใส่ผงชูรสหลายๆ
แกงจืดเฮ็ดผู้ใดก็เฮ็ดเป็นหมด
แต่ท้องเห็นว่าเป็นเด้อแกงจืดเป็นเป็นแต่แกงเข้ม
<laughs> อืม
เอาสลัดทิมก็ได้
นี่จ้า ฝนกระตกเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ หนาวก็หนาว
คือตักตอนหน่อยแล้ว
ยายสิพากินแกงจืดเด้อมื้อนี้ถือกระซ้อนอีก ใส่เนื้อลงไป อ่า เทลงรูปเลยเป็นหยังเท้า
เทจะได้นี่เด้
อืม
ไว้ทะลุ
เอา
พริกไทยติดอยู่
เดี๋ยวพอเอาน้ำจานใส่เลย
ว่า สูตรย่ายจังซี่ละ
อืมต้มให้มันเปื่อยๆเด้อจ้าเด้อ
เอาน้ำลูบมาวาน
อืม
โอ้สูตรย่าย ยายจาริกาเด้อพี่น้อง
สูตรคนเฒ่า สูตรคนเฒ่าก็เป็นจังซี่เลยเนาะจ้าเนาะ แกงจืด พดดวงลวง ใส่บกแพงด้วยจ้า
กีตาร์ท่องซอยองนึงนี่ล่ะพี่น้อง
ใส่หมกแพงลงไป แซ่บๆเลยขนอลงไป ยายจะใส่ผงด้วยจ้านี่ ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยด้วยจ้าเด้อ
หอมผักชี
ไป
ใส่น้ำกระเทียมแดงก่อนกระเทียมดองก่อนพี่น้อง
<laughs>
กระเทียมแดงกระเทียมแดงอีหลีนี่ น้ำกระเทียมดองพี่น้องจะหน่อย
ซีมด้วยจ้าเด้อ
มาที่ให้ซีมสอนยังไงเนาะพี่น้อง เป่าก่อนเด้อพี่น้องมันหอม
<laughs>
ด้วยแซ่บเลยพี่น้อง
แกงจืดเลยคือแกงจืดเลยนะคะแซ่บเลย
แซ่บ แซ่บอีหลี
อืม ไปเฮาไปกินข้าวเช้าเฮาบัด
กินข้าวเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวเด้อจ้าต้มจืดหนาว
ต้มจืด ฝนตกเย็นๆไปทางไหนออกทางไหนบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
อืม อันนี้เด้อจ้านี่ หมกเมื่อ คืนนี้เมื่อวานนี้ตัวนี้แกงจืดเด้อจ้า หนาวหนาว ยายมากินอ่าง
บ่เคลื่อนไปพุ่นบ่ได้เนาะยาย
เออเอา
บัดแจ้งจืดบ่เคลื่อนไปเจ้าของ
เอา <laughs>
วัดหัวป้าเอามาจะทำ
ได้อยู่ นึกพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บมามาเด้อมากินด้วยกันเด้อแฟนคลับทุกทุกคน แซ่บอีหลี แกงจืดที่มือตะทอง อืม
ลามอำลาม
<laughs> อืม เสาสองเสาวันนี้แหละ อืมยังตกอยู่ด้วยจ้านี่
บอกไม่อ่ำยังบ่อ่ำพ่อเทืออยู่
เอา
หนาว
เอาละ ตอน
<laughs> แบบนี้นะสาวเนาะทำยังไงเอออืม
เอาตอนให้บ่เอา
อืม แซ่บดีพี่น้องแซ่บดี มามา แซ่บแซ่บ เออ หนาวอยู่ด้วยพี่น้องหนาวแห้ง เบื่อยายเด้อยายคือกระสอนมือนี่
คือก็ตอนซ้อมมือแล้วพี่น้อง
อืมแล้วมือพี่น้องเอ้ย มันก็หนาว ไปเนื้อโขงในปลากับ เมือกมดได้พี่น้องซักมดแท้แหละ อืม
ทนหนาวบ่ได้ดอก
มาเด้อแฟนครับทุกคนทุกคน
ทนหนาวบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
มาเด้อยายอาจกับตะเพ็ญใจเลาะ
ไปเลาะทางใดน้อ
เอออะไรนอนมึงหรือโทรมาหาเลย ลูกจืดเขาโทรมาอยู่จะเขาไปทางไหน เขาบอกไปหนาวอยู่หมองใดบุญนี่ ยายบ่ได้ไปดอกยายหนาวยายวะ ไปบ่ได้ดอก ฝนมันตกฝนมันตกยายไปอยู่ ยายก็สิซื้อกระสอบอ่าง จ้า อ่ะ อืม อืม ลึกอ่ะ
แซ่บบ่สาว
<laughs>
แซ่บ
อ้ำ เออ เจ็บเจ็บเจ็บ วันนี้วันแรงงานดิ
บ่
เขา
มื้อวาน
วันหยัง
มื้อวานวันแรงงาน
มื้อนี้เด้
มื้อนี้
มื้อนี้
เขา
วันหยุดชดเชย
เขาหยุดเฉยๆนะ
แม่น
มื้อวันที่สี่เด้
บ่รู้คือกัน
วันที่สี่บ่ได้
วันที่สี่วัน
เพิ่นเบิ่งเบิ่งกว่าวันที่สี่
มามา
มีอีกมื้อหนึ่ง
กินเผากิน แซ่บแซ่บ แซ่บนี่นะสาวนะ
ว่า
วันที่สี่วันฉัตรมงคล
น่ะ
อืม
พืชมงคล
วัน
พ่อ
อืม
วันพืชวันพืชอืม
พืชมงคล
วันแห่งนักขวัญ
แห่งพระขวัญ
เอ้ย
วันฉัตรมงคลไหมพ่อ
วันที่สี่นะอะไรวันแห่งนักขวัญ อืม
อื
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
ม
วันนี้วันที่สอง
ที่สอง
สอง
เสียบแห้งเลยพี่น้อง หมกกระแทบ แกงจืดกระแทบ
ตั้งกี่ปีมัน
เฮ็ดเฮ็ดยายเอาไว้อยู่แต่เราไม่ได้แกงนึกกินแกก็อืด กินแก่หนาวมันหนาว
ผู้ใดตา
ค่ะ
ใช้หน้าได้มั้ย
นั่นนี่แหล้วพ่อ
ใช้อะไรแล้วเนี่ยเธอ
มามาทุกแฟนครับทุกคนทุกคนเลยยายกินอ่างไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไหลทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เดี๋ยวยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้ารักนะทุกคนสวัสดีจ้า
ก่อนจบเอาก่อนคำหนึ่งก่อนจบเอาก่อนคำหนึ่งอามเออ
มา <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคลิปต่อไปเลยจ้าบ๊ายบาย
แดงเลย
เรื่อง